คุณผู้ชมครับพาไปดูข่าวดีๆกันบ้างครับข่าวดีสำหรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาและผู้ปกครองไม่อยากให้พลาดงานนี้นะครับล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีการจัดงานมหกรรมนวัตกรรมแห่งปีครับนั่นก็คืองาน SBAC Excellent Innovation Expo สองพันยี่สิบหก ครับงานนี้ทาง SBAC เขาเปิดบ้านนะครับโชว์ศักยภาพ สี่ สาขาศูนย์ความเป็นเลิศด้านดิจิทัลเทคโนโลยีครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจหรือ SBAC สะพานใหม่ครับ สำหรับงานนี้ครับถือว่าเป็นพื้นที่ปล่อยของครั้งสำคัญครับโดยเฉพาะน้องๆที่สนใจในสายงานอนาคตครับเพราะว่ารุ่นพี่จาก สี่ สาขาดิจิทัลครับทั้งสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลดิจิทัลกราฟิกเทคโนโลยีสารสนเทศและสาขาอุตสาหกรรมบันเทิงครับจะมาจัดนิทรรศการนะครับเขาจะมาโชว์นวัตกรรมสุดล้ำพร้อมกับเจาะลึกเทรนด์การเรียนและแนะแนวการศึกษาต่อแบบจัดเต็มครับอย่างสาขาดิจิทัลกราฟิกก็จะมาในธีม ดี จี Adventure Game ครับโชว์ผลงานแอนิเมชันและกราฟิก ทรี ดี ครับส่วนสายเกมต้องไปที่สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลกับ eSport Showcase ครับที่จะพาไปเจาะลึกธุรกิจ eSport และแพลตฟอร์มดิจิทัลครับขณะที่สายโปรแกรมเมอร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับก็เตรียมโชว์ ไอ ที Next Gen ครับทั้งโปรเจกต์เว็บนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันมีนวัตกรรม เอ ไอ สุดอัจฉริยะส่วนใครที่เป็นสายครีเอทีฟครับสาขาอุตสาหกรรมบันเทิงก็มีการจัดธีม Entertainment Playground ครับให้ได้ลองทำเวิร์กช็อปกันด้านการผลิตภาพยนตร์ด้านดนตรีแล้วก็สื่อดิจิทัลแบบมืออาชีพนอกจากนี้ครับยังมีผลงานวิจัยนะฮะจากโครงการ STEM Challenge ครับที่จะช่วยแนะแนวเส้นทางอาชีพในอนาคตให้อีกด้วยครับโดยน้องๆที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับนอกจากจะได้มาเรียนรู้แล้วก็มา upskill ทักษะทางด้านดิจิทัลแล้วนะครับยังจะได้รับใบ certificate ครับใบประกาศนียบัตรเอาไปสะสมในพอร์ตได้ด้วยครับโดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่ SBAC สะพานใหม่โดยงานนี้เข้าชมฟรีตลอดงานนะครับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์ของทางวิทยาลัยหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page SBAC สะพานใหม่ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะฮะก็เรียนเชิญได้นะครับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่ SBAC สะพานใหม่ครับ
ดีนะสำหรับแนวทางการศึกษานะคะในเส้นทางของเทคโนโลยีใหม่ๆ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน